ไว้ได้เลยนะครับ ผมจะมาแนะนำเทคนิคนะครับ แก้ปัญหาหมึกไม่ออกของปรินเตอร์ Canon นะครับ ไปดูกันเลยครับ วิธีนี้ใช้งานได้กับปรินเตอร์ Canon ทุกรุ่นนะครับ สิ่งที่เราต้องเตรียมไว้ก็คือตัว syringe นะครับ แล้วก็เข็มฉีดยาแบบนี้นะครับ อาการของปรินเตอร์เครื่องนี้ก็คือหมึกไม่ออกนะครับ หมึกสีดำไม่ออกสังเกตนะครับ หมึกสีดำไม่มีเข้าไปในตัวตลับเห็นไหมนะครับ ในสายแท้งไม่มีนะครับ ให้เราดึงตลับออกมาปรินเตอร์ Canon นะครับ มันจะมีตัวเดือยขาวๆนะครับ อยู่ตรงปลายนิ้วของผมเนี่ยเห็นไหมเราดันเข้าไปนะครับ แล้วดึงตลับออกมา จากนั้นนะครับ ให้เราดันตัวนี้ขึ้นนะครับ อันนี้ฝั่งสีแล้วก็อันนี้ฝั่งดำนะครับ จากนั้นเราบีบตรงนี้ครับ เรายกขึ้นในลักษณะนี้นะครับ เหตุผลที่สีดำไม่ออกนะครับ เพราะว่าหมึกเนี่ยในสายแท้งมันไม่มีเห็นไหมครับหมึกในสายแท้งเนี่ยมันไม่มี มันไม่มีหมึกไหลเข้าไปในตลับทำให้ตลับไม่มีน้ำหมึกนะครับ มันเบา เพราะตลับไม่มีน้ำหมึกทำให้หมึกไม่ออกนะครับ เบื้องต้นให้เราใช้ syringe ของเรานี่แหละครับ ดูดน้ำหมึกจากแท้งของเรานี่แหละครับ ดูดน้ำหมึกจากแท้งของเรานะ ดูดมาในลักษณะนี้นะครับ จากนั้นนะครับ เราก็เติมหมึกเข้าไปนะครับ ในตัวตลับสีดำมันจะมีรูอยู่แล้วนะครับ แบบนี้นะครับ เอาทิชชู่รองใต้หัวนิดนึงนะครับ แล้วก็เติมลงไปครับ ค่อยๆเติมนะครับ ประมาณสักหนึ่ง syringe นะครับ ตลับจะหนักนะครับพอตลับหนักเราก็เอาทิชชู่ซับดูนะครับ หมึกจะออกแบบนี้ จากนั้นเราก็ใส่ตลับเข้าไป สีอื่นก็ทำเหมือนกันนะครับ ในกรณีที่มันไม่ออกนะครับ จากนั้นนะครับ จากนั้นเราใช้ syringe เปล่าแบบนี้ครับ เอาหัวเข็มออกนะครับ แล้วก็เอาฝั่งนี้ลงครับ เอาตรงนี้ครับ เสียบเข้าไปในรูสีดำดูดน้ำหมึก ให้หมึกวิ่งมาตามสายนะครับ จากนั้นเราดันตรงนี้ขึ้นครับ ให้มันกดสายไว้นะครับ แล้วถอด syringe ออกแบบนี้นะฮะ แล้วเราก็ปิดตรงนี้ลงครับ จากนั้นทำการเปิดเครื่องแล้วก็สั่งล้างหัวพิมพ์นะครับ อันนี้เปิดเครื่องนะ จากนั้นให้เราสั่งล้างหัวพิมพ์จะสั่งล้างผ่านคอมหรือผ่านตัวเครื่องก็ได้นะครับ กดปุ่มรูปเครื่องมือให้อยู่บนเลขหนึ่งแบบนี้ครับ กดบวกให้เป็นเลขสองจากนั้นกดปุ่มถ่ายเอกสารสีดำนะครับ เครื่องจะทำการล้างหัวพิมพ์นะครับ หลังจากที่เครื่องเขาล้างหัวพิมพ์เสร็จแล้วเขาก็จะขึ้นเลขหนึ่งเหมือนเดิมนะครับ ถ้าเราจะ print test เราก็กดปุ่มรูปเครื่องมือให้อยู่บนเลขหนึ่งแบบนี้นะครับ จากนั้นกดปุ่มถ่ายเอกสารสีดำครับ เขาก็จะทำการปริ้นเช็คหัวพิมพ์ออกมาให้เรานะครับ มาดูกันว่าหัวพิมพ์จะใช้งานได้หรือเปล่า เครื่องนี้สีดำไม่ออก เพราะว่าหมึกในแท้งเนี่ยมันไม่ไหลเข้าไปที่ตลับหมึกทำให้ตลับหมึกไม่มีน้ำหมึกนะครับ เทคนิคนี้เป็นเทคนิคง่ายๆ เราสามารถเอาไปปรับใช้ได้นะครับ คราวนี้สีก็ใช้งานได้ปกติดำก็ออกมาปกติสีอื่นก็ออกมาปกตินะครับ